เกษตรจงส่งความรู้
ใช้ยูเรียอย่างเดียวดีหรือไม่ดีหน้าที่สำคัญของปุ๋ยแต่ละตัว
เอ็น พี เค เป็นธาตุอาหารหลักของพืช เพราะในการเจริญเติบโตในแต่ละช่วงต้องใช้ธาตุอาหารหรือปุ๋ยที่แตกต่างกันออกไป สวัสดีครับ ทุกๆท่าน การเจริญเติบโตของพืชในแต่ละช่วง จะต้องใช้ธาตุอาหารที่แตกต่างกันออกไป เพราะส่วนต่างๆของพืชย่อมทำหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปด้วย เช่น ราก ลำต้น กิ่ง ก้าน ใบ ดอก ผล ก็มีหน้าที่เฉพาะอย่างแตกต่างกันออกไป ดังนั้นในการทำหน้าที่ในแต่ละอย่าง ก็ต้องย่อมใช้ธาตุอาหารที่แตกต่างกันออกไปด้วย ต้นพืชจึงจะเจริญเติบโตเป็นปกติได้อย่างสมบูรณ์ ให้ผลผลิตได้เต็มที่มีคุณภาพ ในกรณีของข้าวก็เช่นเดียวกัน ถามว่าถ้าเราจะใช้ปุ๋ยยูเรียหรือให้ธาตุไนโตรเจนเพียงอย่างเดียวได้ไหม ตอบว่าก็คงจะได้ แต่การเจริญเติบโตของต้นพืชหรือของข้าว จะเป็นการเจริญเติบโตที่ผิดปกติ คงจะไม่สมบูรณ์แข็งแรง ต้นข้าวมักจะมีอาการเฝือใบ มีใบเขียวผิดปกติ อวบ อิ่มน้ำ ต้นสูง ไม่แข็งแรง โดยเฉพาะในส่วนของลำต้นและใบ อวบอ่อน ล้มง่าย และเป็นแหล่งกำเนิดของโรคและแมลง ที่เราเรียกว่าเป็นลักษณะของการเฝือใบ เป็นที่ชื่นชอบของหนอนห่อใบ และจุดกำเนิดของโรคต่างๆ แล้วต้นจะล้มหรือฟุบง่าย ส่งผลให้การออกรวงไม่สมบูรณ์ เมล็ดจะลีบดำ น้ำหนักข้าวไม่ดี ได้ข้าวไม่เต็มเมล็ด ถามอีกว่าถ้าเราใช้น้อย หรือไม่ใช้เลย หรือทำให้ต้นข้าวขาดธาตุอาหารไนโตรเจนได้ไหม ตอบว่าได้ แต่ต้นข้าวจะไม่เจริญเติบโต จะมีลักษณะอาการแคระแกรน ต้นไม่ใหญ่ ต้นและใบจะเหลือง ก็คือการเจริญเติบโตไม่สมบูรณ์เต็มที่นั่นเอง ทีนี้เรามาทำความเข้าใจในธาตุอาหารแต่ละตัวกันว่า ในปุ๋ยแต่ละสูตรมีธาตุอาหารแต่ละตัวทำหน้าที่แตกต่างกันอย่างไร ในการเจริญเติบโตของพืชในแต่ละส่วน ต้องใช้ธาตุอาหารที่สอดคล้องเหมาะสม ต้นพืชหรือต้นข้าวจึงจะเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์เต็มที่ แข็งแรงเป็นปกติ อย่างเช่นปุ๋ยยูเรีย หรือธาตุ เอ็น ซึ่งจะมีมากในปุ๋ยสูตร ส สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ เป็นปุ๋ยเชิงเดี่ยว มีแต่ธาตุไนโตรเจนหรือ N ซึ่งมีความสำคัญทำหน้าที่ส่งเสริมพัฒนาการเจริญเติบโตในส่วนของใบลำต้น จึงมีความจำเป็นในระยะแรกๆ หรือในช่วงข้าวที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า วัน เพราะในช่วงนี้ต้นข้าวจะมีความจำเป็นใช้ธาตุอาหารไนโตรเจน หรือ N เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของลำต้นและใบ ช่วยในการสังเคราะห์แสง เพิ่มความสูง เพิ่มขนาดของใบและเมล็ด ช่วยในการแตกกอ และที่สำคัญคือช่วยเพิ่มจำนวนเมล็ดต่อรวง เพราะในส่วนของลำต้นและใบจะใหญ่ ส่งผลให้ส่วนประกอบของข้าวมีลักษณะอวบใหญ่ไปด้วย เช่น ช่อรวงก็จะใหญ่ ยาวได้สัดส่วน ส่วน P หรือฟอสฟอรัส ซึ่งมีอยู่ในปุ๋ยเชิงประกอบ เช่น สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สิบหก แปด แปด หรือ สิบหก สิบหก แปด หรือปุ๋ยในสูตรอื่นๆ ที่เป็นปุ๋ยเชิงประกอบ อาจจะมีธาตุอาหาร เอ็น พี เค ครบทั้งสามตัว หรืออาจจะมีแค่สองตัว ซึ่งมีความสำคัญทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ช่วยในการแตกกอ พัฒนาการของราก การออกดอก และการสุกแก่ของผลหรือเมล็ด ในส่วนของราก ทำให้รากมีความรมสมบูรณ์แข็งแรง สามารถชอนชัยหาอาหาร ในระดับผิวดินได้ดี ปลายรากจะเป็นสีขาว และมีจุดสีน้ำตาล ในส่วนของลำต้น จะช่วยให้ลำต้นมีความแข็งแรง กาบใบและเส้นกลางใบแข็งแรง ทำให้ต้นพืชหรือต้นข้าวมีความสามารถในการต้านทานต่อโรคและแมลงได้เป็นอย่างดี ส่วน K หรือโพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่อยู่ในปุ๋ยเชิงประกอบ อย่างเช่น สิบหก แปด แปด หรือ สิบหก สิบหก แปด หรือในสูตรอื่นๆ ที่มีส่วนประกอบของธาตุอาหารครบทั้งสามตัว หรืออาจจะอยู่ในรูปของปุ๋ยเชิงเดี่ยว เช่น ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ซึ่งมีความสำคัญทำหน้าที่ในการส่งเสริมให้พืชมีความเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ดีขึ้น เช่น ช่วยกระตุ้นให้พืชหรือต้นข้าวนำธาตุอาหารต่างๆที่มีการสะสมอยู่ในลำต้นหรือใบนำออกมาใช้ในการพัฒนาการเจริญเติบโตทุกส่วนของพืช ให้มีความสมบูรณ์ตลอดไปจนถึงทำหน้าที่ในการสร้างสีสันของผลผลิต สร้างรสชาติ ทำให้ผลผลิตดี มีคุณภาพ เป็นที่ต้องการของผู้บริโภค สรุปแล้วก็คือการใช้ ปุ๋ยสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หรือใช้ไนโตรเจนเพียงอย่างเดียว ดีหรือไม่ดี ผมจะไม่ฟันธงว่า ดีหรือไม่ดี ขอให้ผู้ใช้ พิจารณาข้อมูลในเบื้องต้นว่าส่วนไหน ต้องการธาตุอาหาร ตัวไหน ทำหน้าที่อย่างไร และมีความจำเป็นกับการเจริญเติบโต ในแต่ละส่วนอย่างไร ในแต่ละช่วงระยะการเจริญเติบโต ธาตุอาหารในแต่ละตัว ย่อมทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป ธาตุอาหารในแต่ละตัวที่มีประกอบอยู่ในสูตรปุ๋ยต่างๆนั้น มีความสำคัญในแต่ละช่วงของการเจริญเติบโตของข้าวอย่างไร ก็น่า ก็พอจะเป็นข้อมูลให้มีความเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น ว่าในแต่ละตัว ของธาตุอาหารนั้นมีหน้าที่ต่อการเจริญเติบโตของข้าวในแต่ละช่วง อย่างไร ก็ฝากเป็นข้อมูลในการ พิจารณาการตัดสินใจ ก่อนที่จะ ใช้ปุ๋ย ตามแนวความคิด ก็ฝากพิจารณา เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกใช้ปุ๋ยให้ถูกต้องและเหมาะสม แล้วจะได้ผลผลิต ที่สมบูรณ์ เต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้ข้าวมีคุณภาพ เป็นที่ต้องการของตลาดหรือของโรงสี ขอให้ได้ข้าวล้นนากันทุกคนครับ สุดท้ายก็อย่าลืม ฝากประชาสัมพันธ์ บอกต่อคนข้างๆ ที่มีปัญหาเรื่อง ของการทำนา เข้ามาศึกษาหาข้อมูล ได้ในช่องเกษตรจงส่งความรู้ และที่สำคัญที่สุด คือฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการสรรหาความรู้มาบอกต่อกัน เพื่อประโยชน์ของทุกคนด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ